จงให้คุณค่ากับความงามภายใน ในหนังสือ Good Vibes นะคะ บอกไว้ว่า ความงามภายนอกเนี่ยไม่มีอะไรมากไปกว่าการสร้างความพอใจต่อความต้องการภายนอก มีแต่คนที่มีดีจริง ถึงจะทำให้คนอื่นประทับใจในจิตใจ ความคิด และก็จิตวิญญาณได้ ความงามที่แท้จริงเนี่ยต้องอยู่ลึกกว่าสิ่งที่มองตาสามารถมองเห็นนะคะ แล้วก็ต้องเป็นมากกว่าผิวกาย ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แต่ความงามภายในอยู่ได้ชั่วชีวิต นี่แหละคือคุณค่าของคุณนะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราควรเอาเวลาไปบ่มเพาะนิสัยที่ดีนะคะ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ เวลาที่เราซื้อคอร์สศัลยกรรมได้เนี่ยนะคะ แต่ว่าเราซื้อนิสัยใหม่ไม่ได้ รูปลักษณ์ของเราเนี่ยนะคะ ต้องตาต้องใจคนได้มากมาย แต่ว่าเราจะได้คนที่ดีๆ มาครองจริงๆนะคะ มันก็ต้องมาจากสิ่งภายในที่เรามีอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนิดหน่อยขอสรุปว่านะคะ คุณค่าที่แท้จริงนะคะ ต้องบ่มเพาะจากนิสัยภายในเพื่อดึงดูดทุกสิ่งค่ะ